สงครามมันได้ก็มาหักงาเกันในวันที่สามทนสองซอยปลายซับสี่ค่ะวันนั้นเป็นข่าวมาโดยข่าวเงาหลายหัวคอข่าวดีสนใจข่าวเงาในเมืองแต้วขาวันเมื่อในเขาข่าวมาโดยเงาลายปางตึกซึกมันแดดจมซึกโปพีเอลเอวันเมื่อในจิลฮันวาของสีซึกมันยึดเมืองโฮมการตั้งปิดุสิตโปพีเอนโอเฮดปางตึกปลอมยื้กองหลวงสื่อคนเมืองปื้นตีมีลองหมัดเจ็บ ลูตายของสิซึ่งบานหฮมตั้งเป็นทุกสิตเป,ป้าเพียนโอสร้างเฮ็ดปางทึกปลอมเสเจ้าก,กองหลงยื่เสือจอมนาบ้านบ้านคนเมืองอยู่เศร้าน่าจะเบ่งสีแสงแลหล่เฮ็ดเฮาหมักหลงแตกเต้ยงยาคนเฮินหมักหลงแตกจับเตยงานคนเมืองเลยลูกตายคนเมืองกำพ่องก็เลยหมัดเจ็บตายจอมในอยู่ยาว วันที่17เจ็ดือนทศสองซอยปลายข้าวสี่ข้าวยำกลางคำคืนหมอกเก่ามองนั่นของศิษย์ซึ่มานหงมาตั้งเปิดทุกจิ์อันอยู่ภายใต้ตับมาตับขามายาสีนะ่สองหาเละสี่สองหกนึกเจเบงสี่แสงนั่นสร้างเฮ็ดปางตึกปลอมยื้อกองอ่อนกองหลงใส่เน,นื้อวันทันยันวันที่ต่ำจเจเบงสี่แสงหมอกสี่สิบลูกเสเฮ็ดไทยหมักหลงตกแตกได้งานหลอกอ่อนใจ เนอาย,อยุหกเหือนตีวันทันหยันไลลูกเสียงายใจไลลอูเมลูกอ่อนก่อไหลเตยงยาหมัดเจ็บจอมเสมกาเืิรนเยไลลูไก,กวยปลาแทงในอยู่ยาวเลือเส้นนั่นก้นบองในปื่นตีวันที่ต่ำสองก่อก้นบันทันหยันหาก็ไหลเตยงยาหมัดเจ็บจอมเสตินเอววาันอันของสีซึกมานโฮมปิดดจิตเปายนโอ้ยือกองหลงกองอ่อนสายนั่น อําม,มิจุมยุบกองก่างเจ้าเคือจุ้มเหล่าอ,อยู่เช้าไหวแหล่เป็นเจ้าเคือปอเขาอยู่เช้าเฮ็ดกินการหาเร่งต้องไหวในอยู่เมื่อปอนมาวันที่14นั่นก็อภัยของสิทธิซึกมารได้เจ้าเฮอมินเขามาปล่อยมนะหมักใส่นวนปลาคากรโลนะัสิเวงสิทธิแสงเตียนมีปังตึกอําม,มิจุมยุบกองกลางจุ้มเหล่าตรงหนึ่งนั่นเสเตจเงียาเฮินคนเมืองลูกก้อยกว่า ก้นบานผู้ใจหนึ่งก็ผู้ยิ่งหนึ่งก็เลยรู้เสียงสายเสือกวาดจอมไหนอยู่เย้าโอเคในกาะตะเลหันบ่าล่องตั้งหมึกเมื่อแลหมึกเริงเริงเจิงของซึกมานยึดเมืองแลจุ่มปิดทุจิตเป่าเพียนโอ้ค่ะพี่น้องค่ะอม,มีปางตึกเสตากอยเขาสร้างเอาเฮ็ดเอาปางตึกตู้ปางตึกป้อมยืมหมากลงกองลงกองอ่อน เสื่อเฮิร์นเย่ก้นบานค่ะพี่ลลน้องค่ะเฮิร์นเย่เฮิร์นแตกเฮิร์นอดไรลู่ไรก้อยพอแม่เปียโนก้นเมืองห้าอ้ำนั้นลูกอ่อนห้าก็ไรล,ลู่ไรลลตายกว่าจอมในกเกกังซึกมาในจุ่มปิดทจิตเปาโอพีเอ็นโอมันม่ได้จุ่มปิดทจิตเปาโอพีเอ็นโออันตึ๊กเฮ็ดคอนเต้มามันอยู่ถูกลีปองใซและถูกรีหูเยา,า,าวค่ะพี่น้องค่ะ วันเอาเจ้าเคือเหลียวกันขึ้นเผียวม้วยกันกอ่อยเมื่อนางสึกมานกแถมแ,ถมแปลแปานแฮงปานตึกใต้ต่อใต้โคลายแลโคเขวยามเดียวซ้ำมาเฮ็ดปางตึกพี่น้องเปานังกันขึ้นเป็นปางตึกกันพี่น้องปอเปาเผียวม้วยเจ้าคือเปาเหมือนกันก็ว่าไลค่ะพี่น้องค่ะในเวงสีแสงอีกหลายปื้นตีกบนั้นบัดเมื่อนาสังจุมิเศษเปาเพียนโอฮู NO, ้โตวไว ผู้โต้แลตภัก่กอเต๋้วนดอดไหลหล่องปีน้องเปาเหมือนกันเพียวมวยกันค่ะเป็นน้องข้ากอบน้ำม่ได้สังว่าจุ้มเป็นรสจิตเปาพี่อนโอ P o, ผู้โต้เทิงแหล่อําวอนถึงตั้งหนาว่าเป็นคนเจ้าเคือเหลียวกันเป็นปีนอ่องเจ้าคือเปาเหมือนกันเต๋จ้างตกเรืนเหมือนหนังปีน่องไตแผ่นเหนียวค่ะไหลเป็นปางเตะไตต่อไตพ่อเมียก้นเมืองไหลลู่ไหลไตาย จุมซึกก็ไหลตายเหมือนกันค่ะกับนั้นน้ำตอนพรดีเพิ่าไรละ่ะเพราะว่าไหนาเป็นของสีซึกบานยึดเมืองไหลน้ำตอนพรดีกว่าเต็มๆค่ะเปเอาค่ะกับนั้นบันเมื่องไหนอําถูกดีมีปางตึกเจ้าคือเหมือนกันแหลกก้นคือเหลียวกันมาเปลี่ยนปางตึกกันค่ะเปเอาค่ะในก่อเปลี่ยนเงาลายปางตึกนาซึกตีเวงสี่แสงซึกมาได้จุ้มปิจิตโตพี P ่อนโอเขา ตึกคัดจหรือผวม้อยหรือลำแหล่หรือตึกสาวเคอป่าโอเหมือนกันถูกหลีบวนแหล่ถูกหลีผหันถึงคนเคอเดี๋ยวกันค่าพี่น้องข่าในก็เป็นเงาลายตีเวงสีแสงวันเหมือนไหนค่ะเอาคา่ะสิพี่น้องข่ามาตรวจแจงหัวข้อข่าวที่สองข่าพี่น้องข่าวันเหมือนไหนติละหันบา่าภายตับซึกยางเพิกเคนอยู่ไลออกมาปืนเผาสารคัดปักเปิงเก็บซึกของของ,ของสีซึกมานเย็ดเมือง สีซึกมันออกมาปืนเผาเตเก็บซึเหมืค้นใจอายุ18ถึง35หปีผู้หญิงอายุ 18- ถึง27เจปี5อํานั้นถึง35ปีเหมือนกันค่ะพี่น้องค่ะก้อนนั้นพ้นมาได้ภายตับซึกอยางเผิกเขนอยู่ไล่ออกปิกปืนเผาสารคัดอําหันดีปักเปล่งมืของสีซึกมันยึดมืองตีออกมาปืนเผาวไว้นั้นเป็นต่างเฮทยวานเมืองเตะตกคำเนือ้อ ลุกเหลาไัยซึกเสมกาเหมือนั้นเหมือนตั้งเฮ็ดเอสายเจาเจ้าอาณาซึกเมื่อค่ายยืนยาวกว่าแทงเมือนาเกว้อยู่ดีมุกจมเจอจัดยางผึกเคนอยู่สารคัดในปืนเผาไหววันเมือในก็นั้นบันเมือในถูกลีออนการออกมาสารคัดค่ะพี่น้องค่ะยอนว่าลาเห็ดสางของของ,ของสินซึกปานยึดมืง ปันมาได้เตะไข่เฮ็ดกูละลายเตะไข่เฮ็ดกูปลายปลายค่ะพีน่น้อง่ะซึกมานจำเตะซุ่มซึกมานจำเตะเพียวจำเตะม่อยจำเตะมดเย่าก็ว่าไรค่ะย้อนบา่าซึกมานไรมีผู้เข็นหอบบานหอบเมืองหลายหมู่เย่กาก็หลายจุ้มค่ะพีน่น้อง่ะกับนั้นมันมาได้ซึกมานเขามีเอ็นแห้งซึกเอ๋ลงเตะไลเขาคัดใจกูลายเขาคัดใจกูปลายค่ะพีน่น้อง่ะนะฮึปอเตมีซึก ตาเตม่าหลอตึกจุ่มปิดย่ผ้าอำนั้นจุ่มหยิบกองของเจ้าเคยลูกพื้นอันสารคัดของสีซึกมานค่ะกับนั้นวันเมื่อในอ้ำม,มีเผิรใครเเฮ็ดซึกมานอ้ำม,มีเผิรครกว่าเฮ็ดค้อนเต้ามานค่ะไปล่องขายยกก่อเตม่าตึกเตม่ายิงซุ่มปิดย่ผ้าอำนั้นจุ่มหยิบกองของเจ้าเคยลูกพื้นห้ากับนั้นวันเมื่อในไปน้องยางเผือกเขาไหลออกเล็กปืนเผาสารคัดอำ้ำมานี้ลองซึกมานเตะเก็บซึกใหม่ เก็บซึกกูเจ้าเคยอยู่ในมือหมตุ้มเปิดสิบตัวเองเงาลายกว่าซ้อมกันค่ะพี่น้องค่ะวันเมื่อหนามาซึกมานซ้ำจองเตะเก็บซึกเหม่ไายนำห้าปอมเอกเมืองจุมยิบกองกลางเจ้าเคยอำนาจปอมเอกนเมืองกูเจ้าเคยจองซ้ำเตะพ่อมกว่าเฮ็ดซึกมานตาเตมาตึกจุมเจ้าเคอตัวเจ้าเก่าห้าในก่อนเดลยวาเป็นรองหลักลายไว้ค่ะพี่น้องข่าวกับนั้น ตอนไต้มีข่าวว่าซึกมานเตเก็บซึกหมายหาวแหง่งพี่น้องไตแหล่พี่น้องกุจาวคืออ่อนกันผัดยานเมืองไตเสฝ่ายเข้าเมืองไทยกูวันข่าวกับนั้นวันเมื่อไนติเลหันบ่างเงาลายหน้าซึกบางตึกมองหอมตุม้มวันเมื่อไนอ่ำนิ่มเศร้าค่ะพี่น้องข่าพี่น้องไต้เล่อ่อนการปล่อยผ้าเพิ่นเยมาลาโบกไย ไหวพาสนไหยนาเสแล่ออนกันปลายเข่าเมืองไทยอ่อนกันปลายเข่าเมืองเข่ออนกันปลายกูมือเย่ากอกูวันขาในก็เป็นเงาลายหลองซึกมานเตเก็บซึกมืปอเมก้นเมืองไม่เจอแหล่ออนกันปลายเข่าเมืองไทยอ่อนกันปลายอยู่กูมือกูวันขาสุดท้ายนะครับมันเริ่ดงหกเข่าที่สามข่าค่ะมาโดยจุ่มซึกมุกจุ่มมวลี่ปัดห่องซึกเขโกกังปอแหมก้นเมืองมือปอหัก จุมส um ok ึกเขยกก้างเอ็มเอนดเอเอเจอฮัดแผาไววตีหนึ่งปากหาลักเวงหมู่เจนั่นเข้าซอกเคลื่อนก้นเมืองหลังหนึ่งเสขเ้นหมับในวานาเคลือนมีกองไหนแหล่ปอดถูกกลนเมืองห้าวแหงไว้ในเย้าเมื่อว่าวันที่สิบเจ็คเมื่อวันที่สิบเจ็ดปนมาเหลือสามหม่กแปดคำปีได้สองแหงหนึ่งปากสเจ็ดหนีก้นเมืองก้อนหนึ่งลัตีสืกข่าวว่านปืนตีจมสึกเขโกก้างเอาแหงสึกเสเข่าซอกเตาจอมนหวานนเฮือน ขึ้นหมับเนี้อเจ้าขึ้นหลังหนึ่งบาทในะเึ้นสูในมีไวกองปัดไหนแหล่ปอดทุกข่าวแหงถึงตีมือปอหักซ้ำปอลืมโตคิงกว่าสังอ่ำม,มีสังค่าเจา้าตั้งผู้ใหญ่ก้นหลงใน,นปอกในย่อมจอยกันลาดหามไม่แต่สึกเขกอก้างเขาแดบเตเอาตาเย่าวาไหนคนเมืองในปืนตียังสืบลาดแทงว่าติเต้มันในเึินดังนั้นจุ้มสึกเขกอก้างเขาอ่ำซอกหาหันกองปัดสังเขาตึ้น หมักเนยคนเมืองป้อแหมคนเมืองเจอไหนนั่นโอยว่าไหนเข,ขาคาดเดลหันว่าซึกเขกก้างเขายามป้อทุบแหมตายปู่ก้างอำนนั้นลงแหงตีเมืองสน้ายจึงใจปวดห้องก็ยามมีมา่าพไปนงคา,ขาเขาตีงัะป้อทุบคนเจออยู่ในปืนตีนาตีเขาก้มกำ ซึกเคโกก้างอ่ำเจ้าเจ้าเคยได้แหลอ่ำเจอซึกได้ค่ะพี่น้อง่าพี่น้องไต่ะาอยู่ไหวนั่นนาตีกุ้มกําเขาวันเหมือนในตุกข่าอยากผึดกินเจอไหวค่ะกอนนั้นเขาขาดในหันลายเทางของหมุกจมไว้ดีปอดท้องอมาซึกร้อยอมาซึกเขโกก้างค่ะพี่น้อง่าวันเหมือนในปอเมกอนเมืองก็ไหลทบตังอยากผึดได้ค่ะในเมืองสน้อยจึงไต่ปวดท้องนั้นเจวิงหมูเจงค่ะ โอเคในก็เปลี่ยนเงาลายลายหตถสางของหมุกจมวยดีปอด่องซึ่งเคโกกังปอกทุบกนเมืองห่าวแหงแขนซ้ำปอหักขาพไปนองค่ะกับนั้นมันมาในปอดมกลนเมืองน้ำตาตกมกตายายซึ่งมานออกกว่าเมืองสายซึ่งใจปอด่องซึ่งเคโกกังลายมุกจมวยดีปอด่องซ้ำมาอยู่ในปืนตีค่ะกับนั้นมันมาในซึ่งมานกว่ามุกจมวยดีปอด่องมาซึ่งใจห่าอ่ำลายอยู่กับนั้น พ่อเม่คนเมืองก็ตึกตุกข่าหยาบเผือกินซืเหมือนเมื่อก่อนป้นมาห่านต่อถึงวันเมื่อไนค่ะเอาค่ะตันด่านรายการข่าวน้ำมือแต้วค่ะในเสงกว่าทีในเยาวค้าสองใครมาหบยากันแทงวันเมื่อหน้าค่ะมาสมค่ะ